Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับ มาดูแบบฝึกหัดในเรื่องของแรงลอเรนซ์กันนะครับ ประจุไฟฟ้า สามจุดสอง คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า คูลอมบ์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า เมตรต่อวินาที ผ่านเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กขนาด หนึ่งจุดสอง เทสลา โดยทิศความเร็วตั้งฉากนะครับ กับทางของสนามแม่เหล็ก จงหาขนาดของแรงที่กระทำต่อไปนี้นะครับ ก็ตัวนี้ประจุไฟฟ้าเป็นบวกนะฮะ โดยทิศของความเร็ว v นั้นได้ตั้งฉากกับสมมตินะฮะ สมมตินะครับ ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก B หนึ่งจุดสอง เทสลา ความเร็ว สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า เมตร per sec Q สามจุดสอง คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า คูลอมบ์นะฮะ มีประจุเป็นบวก ขนาดของแรงที่ทำกับประจุนะครับ ไอ้เจ้า F นั้นก็ต้องมีทิศนี้ตามกฎ F เท่ากับ คิว วี บี คิว วี cross B นะฮะ แต่ว่าทางคณิตศาสตร์นั้นเนี่ย เราแตกเป็น คิว วี บี sin theta นะครับ คือจริงๆ การ cross vector เนี่ย แต่นักเรียนยัง cross ไม่เป็นไงฮะ คือตอนนี้มันเป็นคณิตศาสตร์เรื่องการ cross vector เดี๋ยวใครที่ cross vector เป็นแล้วก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับ คือมันจะมีทิศด้วย แต่ว่าการแปลงการเวกเตอร์คูณเวกเตอร์แบบ cross กันเนี่ย จะแปลงเป็นสเกลาร์ก็คือเอาขนาด Q คูณ V คูณ B แล้วก็ sin theta sin theta เป็นมุมระหว่าง V กับ B นะครับ ทีนี้ก็ใส่ค่าลงไปอย่างเดียวนะฮะ ก็จะได้ว่า F เท่ากับ Q สามจุดสอง คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า V ความเร็ว สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า B สนามแม่เหล็ก หนึ่งจุดสอง และเซตาคือ ไซน์ เก้าสิบ นะครับ เซตาคือ ไซน์ เก้าสิบ จะได้แรงออกมา เก้าจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบสี่ นิวตัน เป็นคำตอบนะครับ จะได้แรงออกมา เก้าจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบสี่ นิวตัน คือคำตอบนะฮะ นี่คือข้อนี้ก็จะทำแบบนี้นะครับ แทนค่า นี่คือการใช้งานของแรงลอเรนซ์นะครับ ข้อต่อไปครับ อนุภาคอิเล็กตรอนประจุลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า คูลอมป์ถูกยิงอย่างตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กที่มีความเข้ม สิบ เทสลา ด้วยความเร็ว สามคูณสิบ ยกกำลัง เจ็ด เมตรต่อวินาทีในทิศทางบวก x ดังรูป ขนาดและทิศทางของแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กเป็นในข้อใด นะฮะนี่ก็มีรูปมาให้ เป็นอิเล็กตรอนประจุลบเห็นไหมครับ สนามแม่เหล็กเป็นกากบาทพุ่งเข้า นะฮะ ความเร็วอิเล็กตรอนไปทางขวาบวก x นะครับ แรงและทิศทางเป็นเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของแรงลอเรนซ์นะครับ แรงลอเรนซ์ก็ F เท่ากับ คิว วี บี sin เซตา นะฮะ แปลงเป็นสมการสำเร็จรูปตัวนี้ ไอ้เจ้าประจุนั้นก็ หนึ่งจุดหก หาขนาดมาก่อนว่าแรงจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ความเร็ว v สามคูณสิบ ยกกำลัง เจ็ด เมตร per sec นี่คือ v ความเร็ว B ความเข้ม สิบ เทสลา ทิศทาง อันนี้นะครับไปทางขวากับสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าเนี่ยมันตั้งฉากกัน พุ่งเข้ากับไปทางขวาเห็นไหมฮะเมื่อมองก็จะตั้งฉากกัน นะครับนี่ V นี่พุ่งเข้านะฮะแม่เหล็กพุ่งเข้ามองก็ฉากกันนะครับ ก็เป็นไซน์อะไรฮะเก้าสิบ นะครับก็เป็นไซน์เก้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้คำนวณตัวเลขออกมาครับคำนวณให้เลย สี่จุดแปดคูณสิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด นิวตัน สี่จุดแปดคูณสิบ ยกกำลัง นะฮะ ลบ สิบเอ็ด นิวตันนะฮะ ทิศทางเป็นอย่างไรมาดูครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นอิเล็กตรอนนะฮะเนื่องจากนี้เป็นอิเล็กตรอนให้ใช้มือซ้ายครับมือซ้าย กากบาทพุ่งเข้าครับแล้วก็หัวแม่มือลงข้างล่างนะฮะชี้ลง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าแรง F เนี่ยอิเล็กตรอน นี่กากบาทนะฮะ V ไปทางนี้สนามแม่เหล็กพุ่งเข้า F ลอเรนซ์จึงมีทิศลงก็วาดทิศนี้ครับ ตะกี้เขาให้แกน x แกน y มาก็คือทิศไปทางลบ y ครับ ทิศไปทางลบ y นะฮะแกน y ที่เป็นลบขนาด สี่จุดแปดคูณสิบกำลังลบ สิบเอ็ด นิวตัน นี่คือการคำนวณในข้อนี้นะครับนี่คือการคำนวณในข้อนี้เพราะนั้นเราก็มาดูในตัวเลือกว่ามันจะตรงกับอะไรนะฮะ สี่จุดแปดคูณสิบลบสิบเอ็ด ทิศลบ y ข้อสองนะครับได้เป็นช้อยที่สอง นะฮะ ก็ขอเชิญดูต่อนะครับก็เป็นการคำนวณตัวอย่างการคำนวณมาดูฮะ นะครับ ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสองคูณสิบกำลังห้าเมตรต่อวินาทีเข้าไปในสนามแม่เหล็กตั้งฉากนะครับ ขนาดห้าเทสลาปรากฏว่าเกิดแรงกระทำสี่คูณสิบกำลังลบสิบนิวตันประจุไฟฟ้าของอนุภาคนี้คืออะไร นะฮะประจุอนุภาคนี้คืออะไรก็ อันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับก็เราก็คำนวณนะฮะ F เท่ากับ คิว วี บี sin theta นะ F เท่า คิว วี บี sin theta เขาให้แรงมาแล้วครับว่าแรงลอเรนซ์ในที่นี้สี่คูณสิบกำลังลบสิบประจุเป็นสิ่งที่เราอยากจะหา V ความเร็วที่เข้าไปสองคูณสิบยกกำลังห้า B สนามแม่เหล็กห้าเทสลาตั้งฉากคือไซน์อะไรครับ ไซน์เก้าสิบ ตั้งฉากที่คือไซน์เก้าสิบเพราะฉะนั้นเราแก้หา Q ออกมานะฮะค่า Q นั้นประจุนั้นก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ ย้ายข้างไปนะครับปุ๊บ ก็ สี่คูณสิบลบสิบหกครับ สี่คูณสิบลบสิบหก คูลอม นะฮะหน่วยเป็นคูลอม สี่คูณสิบกำลังลบสิบหกคูลอมเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อต่อไปครับประจุขนาดบวกหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามคูลอม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว นะ สองคูณสิบยกกำลังสามเมตรต่อวินาทีเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ศูนย์จุดสอง เทสลาในทิศทางทำมุม สามสิบ องศากับสนามแม่เหล็กเป็นเวลา สอง วินาที งานเนื่องจากแรงที่กระทำบนจุดประจุคืออะไร นะครับ นะครับ งานที่กระทำบนจุดประจุมีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยลักษณะนี้นะครับ ถ้ายิงทำมุมกับสนามแม่เหล็กนักเรียนก็ต้องจำภาพลักษณะนี้นะฮะอันนี้คือ B นะครับ ถ้า V เข้าไปอย่างนี้นะฮะมันจะไปตีเกลียวครับ มันจะเป็นเกลียวฮะ มันจะวิ่งเข้าไปเป็นเกลียวนะครับคือเกิดแรงเข้าสู่ศูนย์กลางรอบๆแต่ยังมีเวกเตอร์ของนี่นะฮะอันนี้เป็น V สมมติว่าทำมุมกับสนามแม่เหล็กเป็นเซตาก็เป็น V cos เซตา และตัวนี้ก็จะเป็นทิศทางเวกเตอร์ของ V sin อะไรฮะ เซตานะครับก็ไปรอบๆอย่างนี้หมุนไปรอบๆแต่เวกเตอร์ V cos เซตาก็ทำให้มันตีขึ้นไปข้างบน V V อันนี้ก็เหมือนกับทั่วไปก็เป็นแนวสัมผัสนะครับเป็นแนวสัมผัส นะฮะที่เป็นแนวสัมผัสจะเป็น V sin นะครับแล้วก็ เกิดแรงเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยในระนาบเข้าสู่ศูนย์กลางเรียน นะครับมันก็จะมี F เท่ากับ คิว วี บี cos theta ไอ้ sin theta ขอโทษ นะฮะซึ่งสังเกตไหมครับว่าไอ้เจ้าเวกเตอร์ v ที่แตกออกมาระนาบตั้งฉากกับ f v กับ f มันตั้งฉากกันนะครับมันตั้งฉากกัน นะแรงกับระยะทางเนี่ยมันตั้งฉากกันเพราะฉะนั้นงานเนี่ยเท่ากับ เอฟ เอส นะครับ cos theta เนี่ยในเมื่อมันตั้งฉากกัน cos เก้าสิบเนี่ยมันคืออะไรฮะศูนย์ งานจึงเป็นศูนย์ครับอะไรก็ตามที่แรงตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่นั้น นะครับก็จะเป็นศูนย์นะฮะ ก็จะเป็นศูนย์จูล ไม่ทำให้เกิดงานนะครับอันนี้เป็นข้อสอบที่เขาหลอกออกมา เอาละครับมาดู